เฮ้ยอันนี้เห็ดคู่เหมือนค่ะพี่น้องเห็ดคู่เหมือนกินบ่ได้ค่ะ อันนี้กินได้ค่ะขาสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมันสีชมพูค่ะเห็ดไข่มุกเพิ่นว่า นี่ค่ะ เฒ่าเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มันก็เฒ่าเบิดแล้ว คันพ่อเฒ่าๆมันสิกินได้จังได้ เนาะก็กินได้แต่นุ่มๆแล้วเว้ยเนาะ <laughs> เฒ่าๆแล้วมันก็เบิดเหี่ยเบิดแห้งแล้วมันก็บ่แซ่บ <laughs> อันบ่พี่น้อง อันนี้มันหยังนี่ค่ะพี่น้อง โอ้อันนี้เห็ดบักนาวค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดบักนาวค่ะเห็ดผึ่งบักนาวค่ะพี่น้อง ดอกเดียว มันแก่แล้วเฒ่าแล้วอันนี้ก็ เนี่ยมากินแล้ว อันนี้เพื่อนเอิ้นให้ว่าเห็ดเผือกบักนาวค่ะพี่น้องแซ่บได้เห็ดเผือกบักนาวก็ได้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้นี่พ่อหมูหน่อยมัน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดเผือกบักนาว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดคู่เหมือนค่ะพี่น้องสีดำกินบ่ได้ค่ะ กินบ่ได้เนาะมันสีดำมันกินบ่ได้ กันดำก็กินกระดำเลยนี่นี่ คือกันนี่ค่ะพี่น้องนี่ กินกระดำไปเลยนี่ค่ะ นี่ กินบ่ได้ดอกนี่ดำเออนี่สีชมพูอยู่หักอันเถาแล้วบ่เอา ค่ะพี่น้องไป เดี๋ยวจะสิพาโค้งอวยโง่เมื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ บัดตามที่จริง หมากไม้หมากโบลแบสิดกอยู่เด้ค่ะแถวนี้หน่วยใหญ่อยู่ บัดมาปีนี้มันแล้งเนาะ ก็คือกันกับทั้งบ้านเฮาล่ะบ่ว่าแต่ทั้งบ้านเพิ่นดอกทั้งบ้าน บ่ทั้งบ้านเฮาดอกทั้งบ้านเพิ่นก็คือกันค่ะมันแล้งมันแห้งมันก็อีหยังก็บ่อุดมสมบูรณ์คือกันค่ะ ขนาดต้นหมากโบลแบนำทางจั่งซี้ก็บ่ดก ดกก็บ่หน่วยใหญ่ ซุปีว่าซั่นโอ้ยหลายกะดอพี่น้อง อืมยายจ๋าสิพาโค้งอวยงูเมียก่อนบัดนี้ มาย่างป่าผู้เดียว <laughs> มาย่างป่าผู้เดียวมีแต่เก็บกับเก็บเก็บกับเก็บ บัดเอามาเบิ่งแล้วมันหยังน้อบัดนี้ เอามาเบิ่งก็ต้องได้เอาถิ่มแหมพี่น้อง อือ เพราะแม่นหยังเราบ่มั่นใจเราสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นน่ะป่าเข้าไปลงไปก็อันนี้อยู่เด้อค่ะมียายหนึ่งว่าไปทางพู้นเก็บมันมีเห็ดคันตะเวนอยู่ นั่นแม่นเห็ดอิหยังค่ะอยู่ทางในนั่น บ่หมุนเข้าไปดอกค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม มันก็บ่มีเห็ดปวกคือบ้านเฮาเนาะมันก็มีเห็ดเผิ้ง พุ่นทางเขาเจ้าค่ะเข้าไปลงไปอยู่พุ่น พอเข้าไปดอกสิออกเมื่อแล้วพ่อใหญ่เพิ่นมาถาแล้วค่ะพี่น้อง ไปข้างทาง มันก็แก่แล้วเฒ่าแล้ว อืมพ่อใหญ่เพิ่นว่าถ่าอย่าว่าต้องฟ้าวดอกข้อยถ่าอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเอากะซั่นเข้ามาเบิ่งจักหน่อยก่อน แล้วว่าเราถ่าอยู่หั่น ป้าก็บ่ทันได้ซุ่มปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าคันอีกประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าคันมันออกมันก็ออกก็ตายไวๆก็ เน่าเร็วๆเด้ค่ะพี่น้องเห็ดก็อยู่หวานก็เลย เกิดมื้อนี้มื้ออื่นมาสิก็ตายแล้ว เพราะว่าแมงกินเพิ่นเร็ว พาพี่น้องย่างลงคอยบัดนี้ อืม พี่น้องเบิ่งแหน่เขาโตเขากิน เออ เออ
Ingenting. Och, och ingenting. Och på annat sätt.
ฮะ
Det är ingen äta, va?
หืม เดี๋ยวเห็ดไข่มุก
Det är farligt.
ฮะ
Eller?
อ๋อได้อันนั้นดมคันเอตอะไร
Jag har ingen aning. Jag har inga äta.
อืม พ่อใหญ่ว่าข่อยบ่กิน ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า บ่กินก็เฮาก็ กินละไหนอินตะโกอินอินอินตะอินตะทิตาฮะ เข้ามา พี่น้องเพิ่นว่าอันน้องเพิ่นว่าไปต้มไปนี่แล้วเพิ่นว่าแซ่บอยู่พี่น้อง เฮาเอาย่าจ๋าก็สิเอาข้าวใส่เบิ่งเพื่อความมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นกินหลายคนล่ะแต่ว่า น้องอยู่เดนมาร์กเพิ่นก็กินแต่ว่าย่าจ๋าบ่ทันกินจักเที่ย ก็เลยสิเอาไปลองเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นมันเกิดหลาย เห็นมันหลายมื้อนี่ก็เลยสิเอาลองเบิ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปลอกออกแล้วไปล้างสั่นเพิ่นว่า <laughs> มาแล้วพี่น้องลืมมอง <laughs> ลืมมองลุงเพิ่นจอดรถไว้ <laughs> เปลี่ยนแผลเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรก่อนพี่น้อง เปลี่ยนแผลเปลี่ยนผ้าแว่นตาลิตัน ค่ะพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ